แลกหัวกับพี่ลู
เราจะก็เปลี่ยนรถมาแล้วก็บอกเลยมันโดนกูไอ้แมว ไม่อยู่หินเดิมเปล่าวะแมว
ผิด
อยู่น่าจะไม่มีตัวไหนเปลี่ยนที่หรอก
เอาอย่างครับ
รถเร็วไปเปล่า
เออรถเร็วไปวะ
รถมึงเร็วไป
จอดรถยิงมันตายแล้วไอ้เหี้ยจริง มึงจอดรถยิงมันตายแล้ว
เพราะไอ้แมวมันเปิดมุมฝั่งนั้นอยู่ไง
เออ
เออ
ซ้ายก็ตาย
มันไม่เท่ไงพี่ถ้าเกิดยิงแบบตอนจอดมันไม่โก้อะครับผมชอบแบบขับรถยิงอะน้องๆเห็นเคไมเลิกเล่นไงผมจะเป็นเคไมคนต่อไปไงเฮีย เรียบร้อย
เหี้ยนี่แม่งเอ๋ย พี่ลู
还有一个吧。牛逼。
nice
ช้าสัตว์เลยนะ
เนี่ยรอมันตัดให้เรา
เอาไงดีวะเงี้ยให้
เดี๋ยวกูเปิดก็ได้ให้กูเปิดก็ได้ทางนี้ให้กูเปิดก็ได้
มีขึ้นรถมาดิ
มันเอาจังวะ
อยู่บนบ้านสองชั้นนี้ตัวหนึ่ง
คุณสาม
แม่งเล่นดีจัด
ไปเร็วเร็ว
ไปเลยไปเลย
ตัวไหนน้องภูมาร์คสามปะ
กูซ้ำได้แล้ว
ข้ามบ้านขวามือเพิ่มตัวนึง ไม่ใช่ข้ามบ้านขวาบ้านมาให้รู้ขวามือ
มาแล้วหลัง
บ้านสามชั้นมีสามชั้นมีเออ
เออ หลังบ้านสามชั้น
เออ
โอ้หน้ากูเจ็บ
เพิ่มของยาวกูเจ็บ
เออปั๊มเลย
หน้ากูตัวหนึ่งเพื่อน
ล้อมหนึ่ง
สองไม่กูเล่นเองกูเล่นเองเล่นไปเลย
กูไปช่วยเอาตัวนู้นก่อนดีกว่า
อยู่บนบ้านกูตัวหนึ่งอะ
กูช่วยมาเอาตัวนู้นก่อน
หน้ากูตัวหนึ่ง
เออ แมวสอง แมวล็อกให้มันเจ็บหน่อย
อยู่ในหลังเอ้ยระเบิดขับรถ
เออ
อุ้ยเอาระเบิดขับ
แม่พี่ภู
ไม่ดึงไม่ดึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว่าพี่ภู
เย้เลย
ของจริง
ก็คือโผล่แค่หัวก็คือ headshot อะ
옆에 또 있다. 이쪽 있었대 방금?
Nice! 솔코드 치킨 먹었고 nice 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 솔코드 치킨 nice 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 nice. <laughs>
รถคันนี้ไปไหนดีกว่า โอ้โห ไอ้ซัก โอ้ ว้าว
ดักผ่านวะดักผ่านวะ ยังมีรถให้เปลี่ยนอยู่ไหมครับ
ไม่ใช่มีคนดักอยู่แล้วนะ
ไม่น่ามีออกมา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยรถร้อยฝั่งมันมีคนดัก
เฮ้ยรถมาหน้ากู
เออว่ะ
ข้ามสะพานแล้วแมวสองตัว
แสนยาวแม่งแสนยาว
เฮียมันข้ามสะพานเลยสาดเย็ดแม่ เอาว่ะสัตว์อุ้ยเอ็นแม่รู้แมวไอ้สัตว์ แมวใจเย็นไอ้เหี้ย
เด็ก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 
เหี้ยโหดเกิน
เด็กเด็ก
ไม่แปลกแล้วไอ้สัตว์ที่ทีเดียวเรียนชมไอ้สัตว์
เด็ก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 
เอ็ดลู
อะไรกูพร้อมเลยเอาเปล่า
เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังมีโอกาสที่มันจะกลับไปเติมบ้าน
คือพวกเฟสแยกกันเว้ย
เอาเดี๋ยว
ใช่ป่ะพี่ยังไงก็ใช่
เพราะว่า
สองไอ้เหี้ยมันจะมีเยอะกว่านี้ป่ะวะ
เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีโอกาสที่มันจะไปเติมได้เว้ยเพราะว่าบ้านนู้นมันกลางวงกับบ้าน
มึงเชื่อกูเทียจีบ้านสามเทียจีบ้านสามมันอยู่บ้านซ้ายมันลงบ้านซ้าย
ชาเดิม
เอ้าเฮียอีเฮีย
โอ้ยแม่งฉดแม่งไม่โดนอีกเหี้ยเทียจี
ทำไมมันยิงมันร่วงง่ายไว้ มันยิงเวอร์สัตว์เนี่ยผมบอกเลย
กูถามจริง
เย็นลูก
เหี้ย
กูว่าวันนี้โมเดซี่มาว่ะ
เจ็ดแม่ทำ
กูชูเบงกูชูเบง
ชุบไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วกลายเป็นกู
ไอ้ภูมิรู้ว่ากูโดนยังไงกูขับรถมากับมึงอ่ะกูขับอยู่บนอากาศกูโดน2 เมตรไอ้เหี้ย
ไอ้แมวมึงว่าช็อตนี้กูว่าไงวะ
เจ็ดลูกโคแนน
ไม่แล้วเมื่อกี้
Okay. It's scary. Wait. On me. On foot.
Yeah, I heard him.
I'm getting mollied.
I'm all
You rat.
You're nuts! Terry!